ตั้งกล้องตั้งกล้อง
ตั้งกล้องเร็ว
เออตั้งกล้องเลย
ขาดมาล่ำไฟยิ่งเนาะมื้อนี้ขาดมาล่ำไฟยิ่ง ขาดมาล่ำไฟยิ่งมื้อนี้คันนี้มาล่ำไฟยิ่งนี่แก้วอะไรวะเนี่ย
โอ้ยตามหาเยี่ยมอีกแล้ววันนี้ โอ้ย
แค่การซ่อมใช่กัน
โน่นอยู่กับเขาโน่น
มันเป็นยังไงล่ะคนอีสานบ้านเฮามันเข้าสายเลือดแล้ว
สวัสดีครับบ่าวต๋อยกกอกครับ อ้าว
ล้อมวงฮะล้อมวงกันเข้ามา ล้อมวงกันเข้ามานะดูยายจำลอง
โอ้ยเลื่อนไป
ไม่ใช่หรอกป้าแตนก็จะเล่นด้วย
โอ้ยหาแนวเล่นจนได้เลย
ครับ
โอ้ขึ้นรถเหรอ
ลุงก็จะไปที่บ้าน
เอาลุง จะกลับบ้านแล้วนะครับลุงจะกลับบ้านแล้ว
ม่วนมาใหญ่ ยาสีฟัน
มาแต่ตี 3หัว ถามทางมาจะทางหูจัก รถไฟเด้
เอาเลยคือรถ
ไป อันนั้นนะ จันหง
ไม่ต้องลง
จะเดินเอา ไปอุดรนะครับผมพี่น้องไปอุดร
ไม่ธรรมดานะขับรถน่ะทำไม104 105โอ้โห ใส่ส้นสูงด้วย
โอ้โห
ผมวิ่งยัง104เลยนี่แสดงว่าหลวงพ่อคูณคุ้มครอง หลวงพ่อคูณบอกว่า หลวงพ่อคูณกระโดดลงตั้งแต่80แล้ว
คนดังลั่นบ้านครับผมสวัสดีครับ
เห็นไม่ธรรมดานะครับขับอย่างกับมืออาชีพเลยนะ
แล้วมาคู่นี่โกยเอาพระ พระเอาใส่โดดลงแน่เลยที่เอาไปวันนี้
เอาเดี๋ยวลุงไปแล้วนะครับโอเค จบคลิปแค่นี้นะ ช่วงนี้ถ่ายทอดสด มากันหมดแล้วจะไปไหน
เป็น ขออนุญาตลงไลฟ์ก่อนนะครับพี่น้อง มันขึ้นไม่มีนะครับ ขอบคุณนะครับ สวัสดีครับ
มันเต็มมาแล้ว